สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับสวัสดีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง นะครับมาเบิ่ง ความคืบหน้าครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทีมงานกำลังนะครับ เอาอิฐมวลเบามาส่งพี่น้องนะครับเพื่อที่จะ ก่อนะครับออฟฟิศนะครับ ตอนนี้ก็มุงหลังคาแล้วล่ะพี่น้องครับ มุงหลังคาแล้ว นะครับ มื้อนี้ทีมงานเราก็ เอาอิฐมาส่งนะครับเอามาจากโรงงานพี่น้อง อิฐมวลเบานะครับ นี่แหละพี่น้อง นี่ นะครับ หลายพันก้อนพี่น้องครับ เข้าได้บ่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกำแพงพี่น้องนะครับช่วงรถยาว นะครับ อาจจะตีไปเลยครับ เดี๋ยวพี่น้องแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวคุยกับ นะครับพร้อม นี่ครับปูนก่อพี่น้องครับ จะมีปูนนะครับสำเร็จมานะครับ ก่ออิฐมวลเบาต่างหากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับข้างบ้านพี่น้อง นี่ละ เบิ่งบรรยากาศเขาเขียวๆครับนี่ครับ ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งเพิ่นเอาอิฐมวลเบาลงครับ ถอยหลังเข้านะครับ มื้อนี้รถตู้ก็อยู่นะครับรถตู้มาฮอดแล้วพี่น้อง นะครับ นี่ครับหลายพันก้อนพี่น้อง นะครับรถพ่อเอก อืม นะครับหลังคาก็มุงเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวทีมงานพี่จำปีนะครับ อืม รับช่วงต่อนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ ถือว่ากว้างพี่น้องกว้างแฮงนะครับภายใน นะครับ ต้องก่ออิฐมวลเบาขึ้นนะครับจั่งสิได้รู้นะครับ ว่ากว้างใหญ่ส่ำใดนะครับแต่ตอนนี้ก็กว้างพี่น้องกว้างแฮงนะครับ ถ้าพี่น้องมาอ่ามางานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็สินะครับเห็นช่วงนะครับกำลังการทำงานนะครับของช่างอืมไผแวะมาก็มาเบิ่งได้พี่น้องนะครับ อยากเห็นแบบนะครับ หรือว่าคือบ่คือใน YouTube เนาะก็อยากเห็นตัวจริงนะครับก็แวะมาเยือนได้มื้อนี้ทีมรถตู้เพิ่นอยู่นะครับพระเอกอยู่อืมก็เลยก็ถือโอกาสดีนะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ถือว่านะครับ ให้ทีมช่างเราลงอ่าอิฐมวลเบาก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมครับนาย ชาแนล นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ